ทรัมป์มาออกแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะยึดฉนวนกาซามาทำเป็นริเวียร่าเขาต้องการเล่นเกมอะไรครับ
ระบบโลกที่กำลังมีปัญหาเนี่ย มันจะรอดได้ไหมภายใต้ไอ้คนประเภทที่ทำลายโลกชื่อทรัมป์ทำลายเรื่องของอะไรครับ กฎหมายระหว่างประเทศ ไม่คำนึงถึงอธิปไตย ทรัมป์ก็คือใช้นโยบายเรียก maximalist ตั้งไว้สูงทุกเรื่อง เช่นจะเล่นเล่นจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเชื่อฮะเล่นไปเล่นมาเอาสักนิดหน่อยก็พอฉนวนกาซาคือตัวที่ทรัมป์ตั้งไว้สูง ทรัมป์ไม่กล้าบุก กาซาครับ เช่นเดียวกับที่เขาไม่กล้าบุก ปานามา
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับวันนี้ได้ให้เกียรติรายการเรามาร่วมพูดคุยนะครับประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือฉนวนกาซาฉนวนกาซานี่เป็นสิ่งที่เราได้ฟังมาเป็นปีแล้วครับหลังจากที่อิสราเอลได้ถล่มจน ไม่รู้เป็นซากปรักหักพังแล้วนะฮะทรัมป์ก็เลยมาออกแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะ ยึดฉนวนกาซามาทำเป็นริเวียร่าอันนี้ผมฟังแล้วผมก็ก็ทึ่งในความคิดเขาเหมือนกันนะคิดอะไรแปลกประหลาดมหัศจรรย์ขนาดนั้น ก็ไม่ทราบว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงอยากให้อาจารย์สมชายช่วยวิเคราะห์นิดนึงนะครับว่าทรัมป์ทำไมออกข่าวอย่างนี้แล้วเขามีเป้าหมายอะไรครับที่จะทำให้ฉนวนกาซาเป็นของสหรัฐอเมริกาหรือเขา ต้องการเล่นเกมอะไรครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะว่าทรัมป์นะครับ เราจะเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่คนอาจจะงงๆ แต่ผมอยากให้เรานะฮะถ้าเราไปอ่านหนังสือดีๆ นะครับ เราจะเข้าใจทรัมป์ทรัมป์ข้อแรกนะฮะนะก่อนที่เราจะมาพูดถึงกาซาเนี่ย และทุกเรื่องที่ทำให้คนตื่นเต้น ทรัมป์เนี่ยเหมือนกับเป็นบุคคลซึ่ง บทความของเฮนรี่คิสซิงเจอร์เขียนไว้ ว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ เข้าสู่ยุคอันนี้ มันก็จะมีลักษณะอันหนึ่งเขาว่ายุคของ เอ ไอ เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยนะครับพูดง่ายเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเพราะอะไรครับ โลกมันมีข้อมูลและข่าวสารเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรื่องจริงกับเรื่องโกหก ไม่มีใครรู้ถ้าไม่ฉลาดพอ และอันเนี้ยมันจะเปิดโอกาสให้ใช้ข้อมูลและความรู้นะฮะเป็นเครื่องมือสำหรับคนที่มันร้ายๆ ที่มันผิดปกติ ขึ้นมาครองโลก มันจะมีคนประเภทหนึ่งไม่เห็นเหตุผล คนคนนั้นคือในทรัมป์ไม่เชื่อในเรื่องเหตุผล เพราะฉะนั้นพวกนี้จะทำไงทำลายเรื่องของอะไรครับ เรื่องของกฎเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่คำนึงถึงอธิปไตย ไม่คำนึงถึงถึงจะบุกปานามาจะจะยึดอะไรครับ จะเรื่องของไอ้ไอ้อะไรฮะ ทางด้านกรีนแลนด์ และทางด้านของกาซาก็เป็นส่วนหนึ่ง กับคนประเภทนี้ จะไม่เชื่อใจในวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นเขาต่อต้านอะไรครับ ต่อต้านการทำเรื่องของวัคซีนจำได้ไหมครับ ไม่เชื่อในโลกร้อน เพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยว่าทรัมป์มีลักษณะนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่อันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์แสดงออกมาผมไม่ได้แปลกใจครับ เขากำลังทำอีกอันหนึ่ง กับอันที่สองนะครับ ไปอ่านหนังสือเรื่อง Foreign Affairs อาจารย์บอกชื่อได้เลยครับ
ครับ
ไปอ่านบทความนะครับ หัวข้อนะครับ ทรัมป์ คนแปลกๆอย่างทรัมป์ ในอเมริกาที่กำลัง broken และวันนี้หัวข้อของการนั้นเขาเรียกว่า stress test นะครับ พูดง่ายเขาบอกว่าระบบโลกที่กำลังมีปัญหาเนี่ย มันจะรอดได้ไหมภายใต้ไอ้คนประเภทที่ทำลายโลกชื่อทรัมป์
อืม
เห็นไหมครับ บทความอันเนี้ย และบทความอันนี้มันก็บอกเลยนะครับว่า คนอย่างทรัมป์เนี่ยนะครับ มันก็เป็นลักษณะหนึ่งของโลกเหมือนกับก่อนสงคราม คือคนทั่วไปว่าไม่มีคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนโลกได้ นะครับ เพราะนั้นนักรัฐศาสตร์จะไปพูดถึงเรื่องของอะไรครับ นโยบายด้านต่างๆ แต่มันมีข้อยกเว้น นักประวัติศาสตร์นะครับนะครับกับมองเห็นเก่งเขาว่าบางทีนะ บางทีมันมีคนคนหนึ่ง เปลี่ยนโลกทั้งใบ เปลี่ยนประเทศทั้งใบได้ และนักประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็ศึกษาใครครับ สัตว์หนึ่งเรื่องของใครครับ สตาลิน นะครับ ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์ขึ้นมาสามารถเปลี่ยนโลกได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าทรัมป์ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่กำลังอยู่ในลักษณะของการเปลี่ยนโลกเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ด้วยท่าทีอันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจอย่างนี้ เราได้ทำนายทรัมป์ได้ว่าทำไมทรัมป์ถึงพูดเรื่องกาซา อย่าไปแปลกใจเลยนะครับ เขาต้องการอะไรครับ ส่วนหนึ่งก็คือต้องการแสดงอะไรที่มันแปลกๆ การที่สองเขาคือจักรพรรดิครับ เพราะฉะนั้นทรัมป์กำลังทำตัวเป็นจักรพรรดิ
ครับ
จักรพรรดิยังไงสังเกตดูสิครับ ขยายอิทธิพล แล้วก็เป็นจักรพรรดิที่ไม่ได้คำนึงถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ เหมือนกับเป็นจักรพรรดิภายใต้ก็แหละสมบูรณ์อาญาสิทธิราชนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ได้คำนึงถึงกฎหมายระหว่างประเทศ กฎหมายรัฐธรรมนูญตัวเองก็ไม่ได้สนใจเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขากำลังทำอยู่ กับข้อที่สองทรัมป์นั้นมีลักษณะพิเศษนะครับ ถ้าใครเรียนเรื่องการเจรจาต่อรอง เรียนเรื่องทฤษฎีเกมจะเข้าใจจุดนี้ครับ เขาบอกว่าทฤษฎีเกมนะครับกับการเจรจาต่อรองเนี่ย เขาบอกว่าเกมนี้ฮะเป็นเกมของ chicken game chicken เป็นภาษา idiom ของแปลว่าปอดแหก หมายความว่ามีรถสองคันนะฮะถูกบังคับให้มาชนกัน เพราะฉะนั้นคนดูก็ตื่นเต้นเลยรับรองตายทั้งคู่ แต่ถ้าคนที่ฉลาดรู้เลยไม่ตาย ทีนี้ถามว่าทำไมไม่ตาย เพราะจะต้องมีคนหนึ่งปอดแหก หลบคันหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้คันใหญ่กว่าที่เชื่อว่าตัวเองใหญ่กว่า จะเป็นคันที่มุ่งเข้าชนในคันเล็ก ไอ้คันเล็กนะฮะ มันก็มีสองประเภทครับ ประเภทหนึ่งปอดแหก พอปอดแหกปั๊บเนี่ยนะครับหนีออกไปเลย นะครับนะฮะแต่อันที่สองไอ้เล็กอันนี้มันฉลาด มันรั่วใหญ่เนี่ยนะครับ ชนปั๊บเนี่ยนะครับเขาอาจจะตาย แต่ถ้าเขาสู้ไอ้ใหญ่ตัวนี้บาดเจ็บนะ นะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายในทฤษฎีนี้ คนปอดแหกก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งปอดแหกแล้วแพ้ อีกกลุ่มหนึ่งปอดแหกแล้ว จะทำให้คนที่ยิ่งใหญ่ไม่กล้าเล่นต่อ เพราะว่าถ้าเล่นต่อตายทั้งคู่ทฤษฎีเกมบอกเลยครับ ถ้าหากว่า คนใหญ่เล่นแล้วชนะเป็น zero sum game เป็นเกมชนะกับแพ้แต่ถ้าหากคนใหญ่ไม่ใจจริงๆคนเล็กสู้เกมก็จะเปลี่ยนเป็น negative sum game คือต่างฝ่ายต่างหนีเหมือนกับแคนาดากับเม็กซิโกไงทำเลยพอทำรับต่อสู้กับทรัมป์พอต่อสู้ทรัมป์ทรัมป์ยอมครับในที่สุดไม่กล้าที่จะเล่นงานเพราะว่าถ้าเล่นงานอเมริกาก็จะมีเงินเฟ้ออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทรัมป์ขณะนี้กำลังใช้มาตรการนี้แต่มาตรการนี้มันตื่นเต้น เขาเรียกทฤษฎีนี้ว่า brinkmanship brinkmanship ก็คือสถานการณ์ที่ตื่นเต้นมากคนดูนะหัวใจวายเพราะสู้กันนะในลักษณะโอ้โหจะตายแน่นอนแล้วก็อยู่บนเขาแล้วก็พออยู่บนเขาปั๊บไอ้คนที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ดึงดึงขึ้นมาจะใกล้ตกเขาตอนนี้แหละครับไอ้คนที่กลัวจะบอกให้ผมยอมแพ้แล้วเพราะฉะนั้นทรัมป์กำลังเล่น
อือฮึ
brinkmanship วันนี้เขาเล่นแคนาดาเม็กซิโกเล่นจีนเล่นอันนี้กำลังทำให้โลกทั้งโลกตื่นเต้นแต่บอกได้เลยครับในกรณีตอนจบมันไม่ได้ตายทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าอ่อนแอหน่อยตายนะครับแต่จะบอกได้ทำไม่กล้าทำนะอย่างที่เขาบอกเพราะถ้าทำบอกปั๊บตายด้วยครับเพราะฉะนั้นในกรณีก็เป็นตัวอธิบายเรื่องของสิ่งที่ทรัมป์กำลังจะทำทั่วโลกเราจะเห็นสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งโคลัมเบีย ที่เขาเล่นงานจนตายตายยังไงครับโคลัมเบียบอกให้คุณส่งพวกที่เข้าความผิดกฎหมายมาทางเครื่องบิน ผมไม่เอาสองมาล่ามโซ่ไม่ดีทรัมป์ประกาศปั๊บเล่นงานภาษีวันไม่กี่ชั่วโมงโคลัมเบียยอมแพ้เลยอันนี้เป็นตัวอย่างของคนปอดแหกและแพ้แต่อำนาจต่อรองแต่ที่สองแคนาดาเม็กซิโกสู้ พอสู้ปั๊บในที่สุดทรัมป์ก็ถอยเหมือนกับที่จีนตอนทรัมป์หนึ่งนะสู้ไปสู้มาจีนสู้ทรัมป์ก็ถอย phase one
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อทำความเข้าใจนี้แล้วเราจะมาทำอธิบายกาซานะครับกาซาก็คือสิ่งที่ทรัมป์ตั้งไว้สูงทรัมป์จะเป็นการแค่ว่าใช้มาตรการ
อือฮึ
maximalist ตั้งไว้สูงเหมือนนักเรียนอ่ะมันนะถ้ามันไม่ขออะไรอ่ะมันอาจจะสอบตกมันก็เลยมา ข่มขู่อาจารย์ขอได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นะครับอาจารย์สมชายบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เขาก็ชมอาจารย์หน่อยยออาจารย์หน่อยด้านอันดับหนึ่ง ผมจะให้มันตก แต่ฟังดูแล้วเฮ้ยมันกำลังดีเว้ยมันเลยบอกว่าสอบได้นักเรียนก็ยั่วบอกว่าเฮ้ยเขาน่าจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพราะอะไรครับเขารักอาจารย์แต่ก็มาบอกว่าอาจารย์เห็นอาจารย์ไปนั่งคุยกับสาวๆคนหนึ่งเพื่อนฝูงเขาบางคนปากเสียแต่ไม่ต้องกลัวพวกเราจะปกปิด พอพูดแค่นี้แล้วบอกอาจารย์ตกลงหนูได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็เปล่าอาจารย์สมชายเปลี่ยนจากตกเป็นได้ข่าวนี้ต้องกลับลำเพราะกลัวว่าจะมีปัญหาบอกว่าอย่างนี้แล้วกันได้เกียรตินิยมอันดับสองเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณนะครับผมได้เก็บคะแนนเก็บ
ครับ
ความหมายของเทียบอกถ้าเด็กคนนี้เริ่มต้นด้วยการไม่ทำอะไรอาจจะตกเด็กคนนี้มันฉลาดเริ่มต้นด้วยขอสูงสุดอันดับหนึ่งแต่จริงๆขอให้สอบได้ตอนจบได้อันดับสองคนคนนั้นคือทรัมป์ครับนะครับทรัมป์ก็คือใช้นโยบายเรียกว่า
อือฮึ ครับ
maximalist ตั้งไว้สูงทุกเรื่อง เช่นจะเล่นเล่นจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเชื่อฮะเล่นไปเล่นมาเอาสักนิดหน่อยก็พออาจจะสิบยี่สิบเพราะฉะนั้นสงวนกาซาคือตัวที่ทรัมป์ตั้งไว้สูง สูงเลยนะครับสูงสุด ว่าอะไรครับอเมริกา นะครับจะยึดฉนวนกาซา และเปลี่ยนเป็นริเวียร่า ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องอะไรครับเกี่ยวข้องกับลูกเขยเขา จำได้ไหมครับลูกเขยเขาเนี่ยเคยทำข้อเสนอซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะพูดตอนทรัมป์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ
ลูกเขยเขาทำข้อตกลงนะยื่นให้กับทางด้านของทางด้านปาเลสไตน์และอิสราเอลภายใต้ข้อตกลงนั้นมีสองรัฐจริงแต่เฉือนเนื้อที่เวสต์แบงก์ ที่ควรจะให้สงวนให้กับปาเลสไตน์ให้กับอิสราเอล นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้น
อืม
ปาเลสไตน์เหลือนิดเดียว และแถมอย่างไรครับนะมีการนะบอกว่าจะช่วยเหลือปาเลสไตน์แต่ขณะเดียวกันก็เลยครับตัดเนื้อที่แล้วก็อะไรเนี่ยลดบทบาทของปาเลสไตน์ลงไปเยอะแยะ เพราะฉะนั้นแนวคิดอันนี้ไม่ประสบความสำเร็จปาเลสไตน์ไม่พอใจใครต่อใครก็ไม่พอใจ ทีนี้ตอนนี้ลูกเขยเขาเนี่ยเป็นคนบอกว่าอะไรเฮ้ยฉนวนกาซานี่สวยมากนะ นะเขาเป็นเขากำลังทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ออกมาเป็นพูดง่ายสวยมากนี่คือที่มาที่ทรัมป์คิดในใจจะเปลี่ยนมาเป็นริเวียร่า
ครับ
นึกออกไหมครับเพราะว่าฉนวนกาซาสวยมากแล้ววิธีการคืออะไรไล่พวกปาเลสไตน์ ออก มันมีสองล้านกว่าคนจะไปที่ไหนก็ได้ให้อยู่ดีๆแล้วก็จะเป็นที่ที่คนรวยต่างๆมาสร้างเป็นเมืองสวรรค์เลยครับนึกออกไหมครับควบคุมเอาละครับคนดูก็ตกใจด้านหนึ่งก็หัวเราะแต่คนไม่กล้าดูถูกทรัมป์แล้วครับเพราะว่าที่ดูถูกว่าพี่แกก็กลับมาใหม่ได้ทำได้เพราะฉะนั้นคนก็หูยั่วประเภทหนึ่งยิ้มหัวเราะนิดหน่อยอีกประเภทหนึ่งยั่ว
ครับ
นะครับอีกประเภทหนึ่งยั่วแต่มีที่พอใจมาก รู้ไหมให้ใครเนทันยาฮูครับ นะครับเพราะฉะนั้นผู้นำของอิสราเอลชอบใจมากรักทรัมป์มากนะครับนั่งอยู่ข้างๆอมยิ้ม ทีนี้เรามาวิเคราะห์ สิ่งที่ต้องการทรัมป์ทำนะฮะบอกได้ทรัมป์ไม่กล้าบุก กาซาครับ เช่นเดียวกับที่เขาไม่กล้าบุก ปานามา ไม่กล้าบุกทางด้านของอะไรครับฟินแลนด์อย่างในกรณีปานามาเขากำลังเล่นได้ผลนะขู่ว่าจะบุก
อืม
เสร็จแล้วในที่สุดปานามากำลังนะอาจจะถูกแรงกดดันจะยุติข้อตกลงกับฮัตชินสัน ฮัตชินสันที่ดูแลท่าเรือทั้งสองอ่ะ อันนี้เขากำลังใช้วิธีนี้ไงคือบีบสูงสุดแต่ขอได้ในบางส่วนเพราะฉะนั้นในแง่ฉนวนกาซาเขาพูดออกมาว่าจะบุกแต่เขาไม่กล้าบุก เพราะอะไรครับโอ้โหแรงกดดันจากระหว่างประเทศสูงมาก นะครับและยิ่งอย่างอีกอย่างหนึ่งเขาต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดี กับทางด้านทางด้านของซาอุดิอาระเบีย นะครับต่างๆและทั่วโลกจะประณามเขานะครับเพราะฉะนั้นทรัมป์ ใช้ตัวนี้ใช้เพื่ออะไรครับข้อหนึ่งเลยสร้างแรงกดดันให้กับทางด้านของหนึ่งสร้างแรงกดดันให้กับทางด้านของอะไรครับ ปาเลสไตน์และตัวนี้พูดง่าย เขาต้องการที่จะหนึ่ง เป้าหมายสุดท้ายเขานะครับ ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องการ จะผลักดันให้หนึ่ง บริเวณฉนวนกาซานั้น ไม่ให้พวกทางด้านของฮามาสอยู่ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์นี้จะเป็นอันหนึ่งก็คือฮามาสจะหมดเรียกว่าอะไรครับไม่ต้องมีอำนาจไม่ต้องมีซึ่งจริงๆฮามาสอำนาจก็หมดไป แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ที่มันยังมีปัญหาอยู่ก็คือคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ใครล่ะปาเลสไตน์สายตะวันออกกลางก็เป็นที่คุยกันระหว่างประเทศว่ามาตรงนี้แต่ขณะเดียวกันทางด้านอิสราเอลก็ไม่ว่าก็ไม่ไว้ใจสองให้ฮามาสอยู่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็มีการพูดกันทำนองว่าจะเอากองกำลังขององค์การสหประชาชาติมาอยู่ชั่วคราว อันนี้ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ทรัมป์ทำพูดพูดง่าย หนึ่งฮามาส จะต้องออกไปจากในบริเวณฉนวนกาซา อันนี้ที่หนึ่งนะครับ จะไม่อยู่ สองนะครับ จะทำไงครับให้อิสราเอล นะครับสามารถที่จะ ควบคุมฉนวนกาซาได้อันนี้ว่าลึกๆนะอันนี้ก็ตรงกับทางด้านเขาเรียกว่ากลุ่มก็กลุ่มขวาจัด กำลัง settlement ขยายจากเวสต์แบงก์แล้วก็ขยายและตอนนี้ก็เป็นตรงเพราะอิสราเอลต้องการให้ฉนวนกาซาไม่เป็นภัยต่อเขาเพราะฉะนั้นเขาต้องคุม เพราะฉะนั้นนี้ก็เท่ากับเป็นการปูทางนะครับให้เป็นการในอนาคตว่าอาจจะให้ทางอิสราเอลคุมฉนวนกาซาอันนี้ที่สองและถ้าร้ายแรงกว่านั้น ร้ายแรงกว่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าสนับสนุน นะซึ่งเขาสนับสนุนระดับ settlement ให้ทางด้านอิสราเอลเนี่ยนะครับนะครับผู้ขวาจะเนี่ยขยายดินแดนขยายดินแดนเหมือนกับที่เขาทำข้อตกลงนะครับนะฮะที่เรียกว่าสองรัฐภายใต้ลูกเขยเขาอะที่ดินที่เวสต์แบงก์ถูกเพราะฉะนั้นทรัมป์เนี่ยสนับสนุนการ settlement ของกลุ่มเหล่านี้เพราะฉะนั้นพูดง่ายสนับสนุนให้คนทางด้านของอิสราเอลเนี่ยนะครับเข้าไปนะครับ settlement อยู่ในกาซาแล้วขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้พวกปาเลสไตน์ออกออกไป โดย voluntary ออกไปยังประเทศอื่นประเทศอื่นพูดง่ายนโยบายเขาก็คือลึกๆไม่ใช่ยึดหรอกครับ แต่เป็นการเปิดโอกาสที่จะให้อิสราเอลเนี่ยนะครับตรงกับทางทางขวาจัดต้องการยึดไอ้ฉนวนกาซาและโอกาสที่จะสร้างสองรัฐผมคิดว่าจบไปแล้วครับเพราะฉะนั้นในตอนที่ทรัมป์หนึ่งยังมีการเสนอเรื่องของสองรัฐแต่พอมาตรงนี้เหตุการณ์อันนี้คิดว่าทรัมป์เองก็บอกว่า นะจะต้องไม่มีภัยคุกคามต่ออิสราเอลซึ่งนั่นหมายความฉนวนกาซาต่างๆเหล่านี้และยิ่งกว่านั้นเขายังเล่นต่อนะครับเขาไม่ใช่เพียงแต่ฟังดูนะเขารู้ว่าอิหร่านเนี่ยอำนาจลดลงไปเยอะแยะมาก นะครับเพราะว่ากลุ่มที่อิหร่านใช้เป็นฐานสนับสนุนหมดแรงไปหมดแล้วเฮสบอลเลาะห์เรื่องของแม้กระทั่งซีเรียยังเจ๊งไปเลย เพราะฉะนั้นนะฮุตติก็ยังกำลังนิดๆหน่อยๆไม่เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นและอิสราเอลอิหร่านเองถูก อิสราเอลเล่นงานจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเรียกว่าลบเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าอิสราเอลหลังสุดโจมตีฐานที่ป้องกันขีปนาวุธโจมตีไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอิหร่านเนี่ยอยู่ในสถานะลำบากมากและอิหร่านเองก็ จะสามารถทำปรมาณูได้แต่อิหร่านตอนนี้ไม่กล้าท้าทายบอกเลยต้องการการทูตเรื่องบอกเพราะฉะนั้นทรัมป์ออกมาพูดหลังสุดนะจำได้ไหมครับเขาบอกว่า อิหร่านต้องไม่มีปรมาณู นะครับเขาใช้ว่าข้อตกลงสันติภาพนะครับแบบไม่มีปรมาณูความหมายที่เขาต้องการกันอะไรครับทำแบบเพราะว่าการมีปรมาณูในอิสราเอลบอกเลยถ้าทำเมื่อไหร่จะบุกเพราะความเป็นไปได้สูงมากถ้าอิหร่านเกิดทำปรมาณูนะครับแล้วก็สมมติว่ามันใกล้กันเนี่ย ผมคิดว่าภายใต้ทรัมป์อิหร่านอิสราเอลบุกทำร้ายตัวฐานซึ่งอเมริกานะครับคงจะให้ความช่วยเหลือภายใต้ทรัมป์เพราะถ้าไม่ช่วยเหลืออิสราเอลชนะจริงแต่ไม่สามารถทำลายฐานได้เพราะมีใต้ดินเยอะต้องใช้เทคโนโลยีเพราะภายใต้ทรัมป์เนี่ยมันมีความน่าเชื่อว่าถ้ามีการทำเพราะทรัมป์ก็จะใช้วิธีไม่ต้องรบอันนี้สำคัญมากเพราะรู้ว่าอิหร่านกำลังอยู่ในฐานะลำบากอิหร่านเองก็พยายามเข้าไปหาทางด้านรัสเซียอย่างเก่งก็คือทำข้อตกลงความมั่นคงแต่เป็นความมั่นคงที่ไม่เหมือนกับทางด้านของเกาหลีเหนือนะครับเกาหลีเหนือทำข้อตกลงกับอเมริกาเหมือนกับมาตราห้า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำสงครามแต่ทางด้านรัสเซียกับทางอิหร่านไม่กล้าทำตรงนี้เพราะถ้าทำตรงนี้ทางด้านรัสเซียต้องมาช่วยอิหร่านซึ่งรัสเซียไม่ได้อยู่ในฐานะที่ช่วยมันเพียงแต่ช่วยกันซ้อมรบต่างๆเพราะฉะนั้นอเมริกาทำข้อเสนอของทรัมป์เนี่ยล่าสุดออกมาหนึ่งขอให้ทำสัญญาสันติภาพในลักษณะที่คุณไม่มีปรมาณู สองนะครับทำลายเรื่องของอะไรครับบาลิสติกไอตัวที่เป็นอาวุธต้องการที่จะทำลายตรงนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ที่สองแล้วก็ทรัมป์ขู่ว่าจะทำไงครับผมจะเล่นงานคุณจะต้องเรื่องน้ำมัน zero เลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเล่นงานที่หนักแล้วก็พูดง่ายนะครับ ไม่ได้พูดว่าจะใช้กำลังแต่ขณะเดียวกันถ้ามันเกิดประเด็นเพราะฉะนั้นทรัมป์กำลังเล่นงานหนักเพื่อที่จะให้บริเวณทั้งหมดเนี่ย ปลอดจากภัยคุกคามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดถึง ฉนวนกาซาเนี่ยจึงหมายความว่าเป็นการเปิดทางนะครับให้ทางด้านอิสราเอลเนี่ยซึ่งได้เปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า อะไรกันดุลยภาพแห่งอำนาจในช่วงปีกว่าลดอำนาจของทางด้านอิหร่านลงไปเยอะด้วยเฮสบอลเลาะห์ฮามาสให้ดุลยภาพนี้เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เรียกว่าอะไรครับต่อเนื่องเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นมาตูมก็หมายความว่าภัยคุกคามที่มาต่ออิสราเอลที่มีมาโดยตลอดเนี่ยจะลดลงไปเยอะนั่นคือสิ่งที่เป้าหมายของคำพูดง่ายๆ ต้องการให้อิสราเอลเข้าไปควบคุมเรื่องของทางด้านของทางด้านของฉนวนกาซาสองต้องการให้อิสราเอลนะครับปลอดจากเรื่องภัยคุกคามเพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็คือเป็นการพยายามส่งเสริมให้พวกปาเลสไตน์ไปที่อื่นครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทรัมป์จะเจอต่อ เพราะสิ่งที่ทรัมป์ต้องการอันหนึ่งก็คือไอ้ข้อตกลงอับราฮัมที่เขาทำและประสบความสำเร็จทำให้อิสราเอลเนี่ยมีข้อตกลงทางการทูตกับทางด้านอะไรครับยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์ สองบาเลน สามโมร็อกโกและสี่ทางด้านของอะไรครับซูดานและสิ่งที่เขาต้องการเหลือเกินข้อตกลงการทูตกับทางด้านซาอุดิอาระเบียซึ่งซาอุดิอาระเบียจริงๆอยากจะทำแต่พอมาเจอตอนนี้ทางด้านโอกาสที่จะทำพูดง่ายๆหมดไปเพราะว่าผู้นำของซาอุดิอาระเบียไม่พอใจมากและบอกชัดเลยครับว่า นะสิ่งที่จะทำข้อตกลงความเรื่องคือสิ่งซึ่งนั้นก็คือหนึ่ง จะต้อง นะสนับสนุนการมีสองรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับและจะต้องไม่มีการไล่ปาเลสไตน์ออกไป เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้ไอ้ตรงที่ทรัมป์อยากจะให้เกิดอันนี้ก็ตัดออกไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำอย่าไปเชื่อว่าเขาจะทำเพราะลึกๆเขาจะต้องอะไรครับ ใช้ตัวเนี้ย ในในที่สุดอาจจะปรับลดลงไปไอ้ที่บอกว่าอะไรครับจะให้อิสราเอลเนี่ยครองในทั้งหมด ถ้ามันเจอต่อไปถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะลดเพราะเขาเองก็อยู่ในลักษณะที่ต้องดูว่ามันไปได้เพราะตั้งไว้สูงก่อนปรับลดและถ้าหากว่ามีการปรับลดนะครับเรื่องที่จะให้อิสราเอลยึดมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เรียกว่า ดุดันแล้วก็สูงไอ้ตัวนี้ถ้าหากว่าในถึงจุดแรงกดดันสูงแรงกดสูงอาจจะให้อะไรครับให้บริเวณ ฉนวนกาซาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าปลอดภัยจากนั้นแต่ไม่ใช่หมายความอยู่ภายใต้อิสราเอลอาจจะอยู่ภายใต้เรื่องของอะไรครับกลไกตัวหนึ่งหรือจะอาจจะเป็นปาเลสไตน์สายกลางหรืออะไรก็ได้แต่ต้องมีหลักประกันซึ่งอาจจะหมายความจากไอ้สูงสุดเนี่ยต่ำเพื่อแลกอะไรครับเพื่อแลกกับการทำข้อตกลงระหว่างอิสราเอลกับทางด้าน ทางซาอุดิอาระเบียเพราะสิ่งที่ทรัมป์พูดตอนนี้พอบอกได้ว่าเขาไม่ได้บุกครับ แต่เขาจะพยายามผลักดันและการผลักดันที่อาจารย์บอกนั้นยังเป็นการผลักดันที่อาจจะอ่อนลงไปถึงจุดหนึ่งเพราะไม่ได้หมายความว่าทรัมป์เป็นเทวดาแต่ว่าเขาจะต้องเจอต่อต้องมาคิดถึงตรงนี้มันโดยจะภาพรวมอันนี้ก็บอกได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตะวันออกกลางกำลังเจอในฐานะเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์พอสมควรเพราะหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่ทรัมป์ต้องการพูดหลักประกันเรื่องของความมั่นคงของอิสราเอลนะซึ่งทางด้านอิสราเอลและความมั่นคงนี้ต้องหมายถึงว่าลดภัยคุกคามจากสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เรื่องอิหร่านจนกระทั่งกลุ่มที่เรียกว่าติดอาวุธครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งก็คือถือโอกาสตอนนี้ที่อิสราเอลได้เปรียบเนี่ยนะครับและสร้าง ภายใต้ความอ่อนแอของอะไรครับทางด้านอิหร่านเนี่ยนะครับจะใช้ตัวเนี้ยบีบให้เรื่องอะไรฮะสร้างเรียกว่าภัยคุกคามจากอิสราเอลลดลงครับอันนี้ผมคิดว่าเราคงจะตีความได้แต่ตัวเขาตั้งไว้สูงแต่ยังลดยืดหยุ่นลงไปได้ตามสถานการณ์ครับ
วันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วครับอาจารย์แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์มากที่ให้ความรู้แล้วก็เข้าใจมากเลยครับฉนวนกาซาผมเพิ่งรู้ประวัติเบื้องมาเบื้องหลังมันนะฮะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงมีโอกาสได้เรียนเชิญอาจารย์มาให้ความรู้กับพวกเราอีกนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร